สวัสดีค่ะ พบกับครูขวัญในรายวิชาสังคมศึกษาศาสนาและวัฒนธรรม ชั้นประถมศึกษาปีที่2ค่ะ วันนี้นะคะเราก็จะมาเรียนเรื่องการทำความดีตามหลักศาสนานะคะ เรามาดูกันว่าการทำความดีเนี่ยเราจะทำกันได้อย่างไรบ้างนะคะ นะคะ พระพุทธศาสนาสอนให้เราไม่ทำความชั่วใช่ไหมคะทำความดีและทำจิตใจให้ผ่องใสบริสุทธิ์ มีศรัทธาและเคารพพระรัตนตรัย ปฏิบัติตามมัญญาติชาวพุทธอย่างถูกต้องนะคะ เช่น ถ้าเราอยู่ที่บ้านใช่ไหมคะ เมื่อเราอยู่ที่บ้านเนี่ยเราทำความดีตามหลักศาสนาในฐานะที่เราเป็นลูกหรือเป็นหลานนะคะ ก็คือเช่น กตัญญูต่อพ่อแม่หรือญาติผู้ใหญ่ ทีนี้กตัญญูได้อย่างไรบ้าง เช่น เคารพเชื่อฟังพ่อแม่ญาติผู้ใหญ่นะคะ แล้วก็หรือว่าช่วยพ่อแม่ทำงานบ้านก็ได้นะคะ ช่วยแบ่งเบาภาระท่าน ต่อไปนะคะ รักใคร่สามัคคีอันนี้นะคะ อย่างเช่นเรามีพี่น้องเราก็ต้องช่วยเหลือซึ่งกันและกันนะคะ หนักนิดเบาหน่อยก็อภัยให้กันนะคะ เป็นพี่กับน้องนะลูกนะ สามัคคีกันมีอะไรก็ช่วยกันทำ ต่อไปนะคะ เราในฐานะที่เป็นลูกนะคะ ใช้จ่ายอย่างประหยัดเพราะว่าเรายังเด็กเรายังไม่สามารถทำงานเองได้ ฉะนั้นเราจึงต้องรู้จักการประหยัด เช่น ถ้าแม่ให้เรามาวันละ20 บาทสมมุตินะคะ เราก็ใช้ไป10 บาทเหลือ10 บาท เราก็กลับไปใส่กระปุกออมสินได้ไหมคะ ได้ใช่ไหมคะ นี่หรือว่าเราอยากเก็บออมไว้ ซื้อสิ่งที่เราอยากได้เองได้ไหมคะ ได้โดยที่ไม่ต้องไปรบกวนพ่อกับแม่นะลูกนะ ต่อไปที่โรงเรียนค่ะ เมื่ออยู่ที่โรงเรียนนะคะ เราทำความดีตามหลักศาสนาในฐานะที่เราเป็นนักเรียนนะคะ เช่น เชื่อฟังคำสั่งสอนของครูบาอาจารย์นะคะ เช่น เวลาในห้องเรียนก็เหมือนครูขวัญกำลังสอนเราใช่ไหมคะ เราก็ ตั้งใจเรียนนะคะ ถ้าเราทำผิดครูขวัญก็ตักเตือนเราเราก็เชื่อฟังใช่ไหมลูก ปฏิบัติตามคำสั่ง คำสั่งแล้วก็เชื่อฟังคำสั่งครูทุกอย่างนะคะ ว่าครูให้เราทำอะไร แต่ถ้าสิ่งไหนที่ไม่ดี เวลาใครตักเตือนหรืออาจจะไม่ใช่ครูก็ได้ อาจจะเป็นพ่อแม่อาจจะเป็นพี่เราก็ได้นะคะ เราก็ต้องเชื่อฟังค่ะ ต่อไป ขยันหมั่นเพียรศึกษาเล่าเรียนอันนี้ ทุกคนต้อง ทำได้อยู่แล้วนะคะ เพราะเราเป็นนักเรียนใช่ไหมคะ เราก็ต้อง ขยันศึกษา ตั้งใจเรียน ตั้งใจทุกอย่างเลย เวลาครูสั่งการบ้านก็ทำการบ้านส่งให้ทันตามเวลาอย่างนี้นะคะ หมั่นเพียรศึกษา เล่าเรียนกตัญญูต่อครูอาจารย์กตัญญูต่อคุณครูนะคะเหมือนตอนเช้ามาเราเจอกันเราก็สวัสดีครับสวัสดีค่ะใช่ไหมคะตอนกลับบ้านก็สวัสดีครับสวัสดีค่ะเขาเรียกว่าไปลามาไหว้นะคะ มันจะดูแล้วน่ารักมากนะคะเพราะเป็น ของคนไทยนะจากไหว้สวยนะคะ ทีนี้นะคะ เรามาดูว่า แบบอย่างการทำความดีเนี่ยมันคืออะไรล่ะเราจะทำความดีเราจะได้ดูจากใครได้บ้างหรือว่าตัวเราเองเนี่ยก็ต้องทำดีใช่ไหมคะทีนี้มันก็จะบอกว่าการทำความดีบางอย่างเราก็มีตัวอย่างหรือเป็นบุคคลที่เราอยากทำเหมือนเขานะคะในสิ่งที่ดีมีไหมคะไหนใครมีบ้าง เช่นเราอยากเก่งเหมือนพ่อเราเหมือนแม่เราได้ไหมคะได้ทุกคนมี คนในดวงใจอยู่แล้วนะคะ ทีนี้บอกว่าศาสนาทุกศาสนาต่างมีจุดประสงค์ให้ศาสนิกชนทำความดีละเว้นความชั่วเพื่อให้สามารถอยู่ร่วมกันได้อย่างสันติสุข การปฏิบัติตนเป็นคนดีนั้นสามารถยึดตามหลักคำสอนโดยมีแบบอย่างจากพระศาสดาหรือสาวกผู้ปฏิบัติตามคำสอนสำหรับแบบอย่างในพระพุทธศาสนานั้นนะคะ เราสามารถศึกษาได้จากตัวอย่างดังนี้นะคะ ว่ามีอะไรบ้างมาดูกันเลยค่ะ หนึ่งเลยนะคะ พุทธสาวกนะคะก็คือสาวกผู้ปฏิบัติตามคำสอนในพระพุทธศาสนาในสมัยพุทธกาลนั้นมีสาวกหลายคนที่เป็นแบบอย่างในการทำความดี เช่นเป็นพระนี้นะคะเราก็ปฏิบัติ ตามคำสั่งสอนของพระนะคะ เพื่อนำไป ปฏิบัติ ในชีวิตของเราว่าเราต้องปฏิบัติอย่างไรเช่นง่ายๆเลยค่ะทำความดีละเว้นความชั่วทุกคนต้องจำให้ขึ้นใจเลยนะคะ ต่อไปนะคะสองเลยชาดกนะคะชาดกก็คือเป็นเรื่องราวอดีตชาติของพระพุทธเจ้านำมาใช้ประกอบการสั่งสอนหลักธรรมเพื่อให้เข้าใจง่ายเราสามารถนำเนื้อหาในชาดกนะคะ เพราะว่านำมาศึกษาเพราะว่ามีข้อคิดคติสอนใจมาใช้เป็นแบบอย่างในการดำเนินชีวิตของเราได้นะคะมีตัวอย่างให้เราเห็น ต่อไป3นะคะชาวพุทธตัวอย่างชาวพุทธตัวอย่างหมายถึงบุคคลผู้ปฏิบัติตามหลักคำสอนในพระพุทธศาสนาจนเป็นแบบอย่างที่ดีมีประวัติและผลงานสำคัญที่เราควรศึกษาและนำแนวทางการปฏิบัติของท่านมาเป็นแบบอย่างในการดำเนินชีวิตประจำวันของเรานะคะ เช่นเรามีบุคคลตัวอย่างนะคะหรือเป็นที่ยกย่องที่ทุกคนทราบกันเราก็นำมา ปฏิบัติในชีวิตประจำวันของเราหรือนำมาใช้ในการดำเนินชีวิตของเรา ให้ดีนะคะ ต่อไป 4 การทำความดีของตนเองบุคคลในครอบครัวและโรงเรียนนะคะทีนี้การทำความดีก็คือ อันดับแรกเลยตัวเราก็คือตัวคุณครูตัวนักเรียนเองอย่างนี้นะคะบุคคลในครอบครัวหรือบุคคลในโรงเรียนไม่ว่าจะเป็นครูเป็นผอ.อย่างนี้นะคะเป็นบุคลากรที่อยู่ในโรงเรียนทั้งหมดเลยนะคะ สามารถทำความดีได้ทุกวันโดยปฏิบัติตามหลักธรรมทางศาสนา ทุกคนที่ครูบอกแล้วว่าทุกคนนะคะจะต้องทำความดีใช่ไหมคะทีนี้ อยู่ที่ว่าใครจะปฏิบัติแบบไหนเช่นอาจจะช่วยเหลือผู้อื่นหรือช่วยคุณครูถือของก็ได้ในโรงเรียนใช่ไหมคะแต่ละคนมีการทำความดีที่ไม่เหมือนกันแต่เราก็รู้อยู่แก่ใจว่าเราทำอะไรอยู่นะคะ สิ่งที่เราทำออกไปเนี่ยมันดีไหมใช่ไหมคะเด็กๆทีนี้นะคะหลังจากที่ครูขวัญได้ สอนเราไปในเรื่อง การทำความดีว่ามันคืออะไรเราต้องทำอย่างไรนะคะแล้วก็ เราจะต้องศึกษาการทำความดีจากใครบ้าง ทั้ง4ข้อที่ครูขวัญได้สอนนักเรียนไปนะคะทีนี้ เราก็จะมาศึกษากันแบบ ลึกๆนะคะในคาบต่อไป นะคะ เป็นหัวข้อถัดไปเลยนะคะเข้ามาศึกษากัน แต่ทีนี้ครูขวัญก็จะให้นักเรียนทำแบบฝึกหัดหน้าหนึ่งนะคะไม่ยากนะหน้าเดียวลูกให้นักเรียนเปิดแบบฝึกหัดค่ะ ไปในหน้าที่26ค่ะ เปิดเจอหรือยังอันนี้เป็นกิจกรรมนำเข้าสู่บทเรียนค่ะนักเรียนลองทำกันก่อนนะคะไม่ยากนะคะ นักเรียนดูสิคะบุคคลในภาพใดจะเป็นแบบอย่างที่ทำให้จิตใจสงบ ที่ทำให้สามารถเรียนหนังสือได้ดี ก็เขียนลงไปด้านล่างว่าบุคคลใด หรือใครจะอธิบายมาสั้นๆให้ครูเข้าใจก็ได้นะคะอันนี้นะลูกนะ แล้วก็เราก็ค่อยมาเรียนกันต่อในคาบหน้านะคะทีนี้ใคร ที่ทำเสร็จแล้วก็ให้ส่งมาทางไลน์ส่วนตัวครูขวัญได้เลยนะคะ สำหรับวันนี้ครูขวัญก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ